เครื่องพิมพ์ฉลากสี Epson ColorWorks ซี หกศูนย์ห้าศูนย์ เอ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเครื่องพิมพ์ฉลากสีนะครับจาก Epson นะครับรุ่น ซี หกศูนย์ห้าศูนย์ เอ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีในการพิมพ์แบบ Serial Inkjet Procession Core ทำให้งานพิมพ์มีคุณภาพสีสันสวยงาม และมาพร้อมกับระบบ Nozzle Verification Technology นะครับ เป็นระบบทำความสะอาดและสามารถตรวจสอบการทำงานของหัวพิมพ์ได้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็เรามาดูคุณสมบัติคร่าวๆของเจ้าตัวเครื่องนี้แล้วกัน รองรับสติกเกอร์ขนาดหน้ากว้างสูงสุดนะครับที่ สี่ นิ้วนะครับ ความละเอียดสูงสุดในการพิมพ์นะครับ หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับ ความเร็วสูงสุดในการพิมพ์นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ มีระบบตัดกระดาษอัตโนมัติ เดี๋ยวมาดูภายนอกของตัวเครื่องกันก่อน ตัวเครื่องนะครับค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่เลยนะครับ มีหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงผลครับขนาด สองจุดเจ็ด นิ้ว เป็นจอสีนะครับ อันนี้คือแสดงผลได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถสัมผัสได้นะครับ ถ้าต้องการเลือกเมนูก็ใช้ปุ่มฟังก์ชันที่ให้มา แล้วก็มีไฟแสดงสถานะอยู่ สาม ดวงนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ด้านหน้าก็จะมีที่ใส่ตลับหมึกนะครับ อ่ะ อีกข้างหนึ่งนี่นะครับ โลโก้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดดูได้นะครับ เพื่อทำความสะอาดต่างๆนะครับ ด้านบนนะครับ เปิดใส่สติกเกอร์นะครับ นี่นะครับ ต่อสติกเกอร์จากภายนอกก็ได้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อที่ให้มานะครับ มีทั้ง ยู เอส บี แล้วก็พอร์ต แลน นะครับ พอร์ต Parallel ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคุณสมบัติของตัวเครื่องนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานพิมพ์เลยดีกว่านะครับ ว่าสีสันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดู สอง ชุดก่อนนะครับ ก็ดูความรวดเร็วในการพิมพ์นะครับ แล้วก็สีสันของงานพิมพ์นะครับ จะเป็นยังไง โอเคนะครับ ก่อนจะพิมพ์ก็ทำการตั้งค่าต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่างเช่นสติกเกอร์นะครับ เป็นแบบไหนนะครับของผมที่ใส่ไปตอนนี้เป็นแบบ glossy นะครับ แล้วก็มีพวกแกบพวกอะไรต่างๆ ของผมเป็นต่อเนื่องนะครับ ไม่มีแกบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เครื่องพิมพ์ก็พร้อมแล้วนะครับอ๋อก่อนจะไปพิมพ์นะครับ ขอเพิ่มเติมนิดนึง ตัวนี้นะครับรองรับการพิมพ์ label ได้หลากหลายประเภทนะครับ เช่น Matte Paper นะครับ Synthetic Glossy Paper Glossy Film นะครับ High Glossy Paper เป็นต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Glossy Paper นะครับ โอเคนะครับ สองชุด อันนี้ที่มันไม่ตัดก็คือผมไม่ได้สั่งให้มันตัดอัตโนมัตินะครับ ต้องกดตัดเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ซูมมาดูใกล้ๆนะครับ สีสันนะครับ สวยงามตามแบบฉบับของ Epson นะครับ สีเข้มคมชัด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพิมพ์นะครับของเจ้า Epson ColorWorks ตัวนี้นะครับ ซี หกศูนย์ห้าศูนย์ เอ นะครับ ความรวดเร็วนะครับก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า มิลลิเมตรต่อวินาที ความละเอียดสูงสุดในการพิมพ์ก็ หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับ ค่อนข้างที่จะคมชัดมากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไปนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ